สวัสดีครับ วีณเดอะทูนขอเสนอ เจ็ด เรื่องสุดพีคของนิวคาสเซิลในยุคไมค์แอชลีย์ เรื่องที่ หนึ่ง ทีมงานกำมะลอ ย้อนกลับไปในช่วงครึ่งทางหลังของฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด นะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมจากแซม อาลาไดส์มาเป็นเควินคีแกนแล้ว สโมสรก็ได้แต่งตั้งเดนิสไวท์เข้ามาเป็นผู้อำนวยการด้านฟุตบอลของทีม โดยมีโทนี่คิเมเนสเข้ามาดูแลเรื่องการเฟ้นหานักเตะใหม่ ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่คีแกนเองก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักนะครับ เพราะต้องการมีอำนาจซื้อขายเองมากกว่า จนในที่สุดหลังจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ผ่านพ้นไปได้เพียงแค่ สาม นัด คีแกนทนไม่ไหวประกาศลาออกจากกรณีที่ทีมไปเซ็นสัญญานักเตะอย่างนาโช กอนซาเลส กับซิสโก้ โดยไม่ผ่านความเห็นชอบของเขา ซ้ำร้ายมีข้อมูลเปิดเผยในภายหลังว่าในรายของนาโชเนี่ยไวส์ต้องการเซ็นสัญญาเพียงเพราะต้องการเอาใจเอเย่นทางฝั่งอเมริกาใต้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เช็คฟอร์มการเล่นของนาโชผ่านทาง YouTube ซะด้วย หลังจากคีแกนลาออกไปได้ไม่นานไวส์กับคิเมเนสก็ทนกระแสต่อต้านไม่ไหวนะครับ แล้วก็ออกจากทีมไปในเวลาต่อมา สุดท้ายในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ทีมต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปถึง สี่ คน และปิดท้ายด้วยการตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนๆทูนามี่เริ่มเกลียดขี้หน้าไมค์แอชลีย์นั่นเอง เรื่องที่ สอง ขายแอนดี้แคโร หลังจากคริสชิลตันนะครับพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้ภายในปีเดียวบิ๊กแอนดี้หรือแอนดี้แคโรซึ่งเป็นลูกหม้อของทีมเนี่ยก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ และทำผลงานในช่วงครึ่งทางแรกของฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ได้อย่างยอดเยี่ยม จนแฟนๆเนี่ยคาดหมายกันว่านี่แหละคืออลันเชียเรอร์คนต่อไป แต่แล้วจากเหตุการณ์ที่เฟอร์นันโด ตอเรสย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ทำให้ลิเวอร์พูลต้องหาศูนย์หน้าตัวใหม่ ซึ่งเคนนี่ดาวกลิชเองก็ชื่นชอบกองหน้าสไตล์อย่างแอนดี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว จึงได้ยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับนิวคาสเซิล ด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนี้นะครับทำให้สโมสรตัดสินใจขายดาวยิงหมายเลขหนึ่งของทีมทันที ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาทูนามี่เป็นอย่างมากภายหลังจากที่ทีมสูญเสียแอนดี้แคโรไปทำให้พวกเขาหล่นจากอันดับ เจ็ด ในช่วงเดือนมกราคม มาจบในอันดับที่ สิบสอง หลังจบฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เรื่องที่ สาม สัญญา แปด ปี หลังจากอลันพาดิวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการพาทีมจบอันดับ ห้า ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง แถมกำไรที่ได้จากการขายแอนดี้แคโรด้วยจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ก็ไม่ได้ถูกใช้จนหมดด้วย ไมค์แอชลีย์จึงตัดสินใจมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับอลันพาดิวนะครับ ฟังดูแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไร แต่เผอิญจำนวนปีที่เสนอมาเนี่ยดันสูงถึง แปด ปีนะครับ ซึ่งถ้านับจากปีที่ยื่นสัญญาฉบับนี้มาจนถึงวันที่อัดคลิปคลิปนี้เนี่ยยังไม่หมดสัญญาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพาดิวก็อยู่กับทีมต่ออีกแค่ สอง ปีกว่าๆก่อนที่จะย้ายไปคุมคริสตัลพาเลซ เรื่องที่สี่ เปลี่ยนชื่อสนาม ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด นะครับ สโมสรประกาศเปลี่ยนชื่อสนามจากเซนต์เจมส์พาร์คเป็น Sport Direct Arena โดยให้เหตุผลว่าต้องการใช้เป็นช่องทางในการระดมทุนให้กับสโมสร แต่การที่มาแตะชื่อที่เปรียบดั่งจิตวิญญาณของชาวทูนอาร์มี่นั้นทำให้ไมค์แอชลีย์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกเช่นเคยนะครับ จนท้ายที่สุดหลังจากที่ดันทุรังใช้ชื่อ Sport Direct Arena มาเกือบปี วองก้าก็เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักรายใหม่ของสโมสรในเวลานั้นพร้อมกับเปลี่ยนชื่อสนามกลับไปเป็นเซนต์เจมส์พาร์คเหมือนเดิม เรื่องที่ห้า แต่งตั้งโจคินเนียเป็นผู้อำนวยการฟุตบอล อันที่จริงคินเนียก็มีผลงานที่ไม่ค่อยน่าจดจำตั้งแต่สมัยคุมทีมในช่วงฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยค่าตัวที่แสนถูกบวกกับความขี้ตืดของไมค์แอชลีย์เนี่ยทำให้เจ้าตัวได้กลับมาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรในช่วงฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็ได้รับสัญญาเป็นจำนวนทั้งสิ้น สาม ปีด้วยกัน ส่วนผลงานของเจ้าตัวก็ไม่ได้แตกต่างจากคราวที่เป็นผู้จัดการทีมเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเรียกชื่อนักเตะผิดๆถูกๆเหมือนเดิม ในอดีตเคยเรียกชาลส์เอนซอกเบียว่าชาลส์อินซอมเนียมาแล้ว ส่วนในยุคนี้ก็เรียกโยฮันกาบายว่าโยฮันเกบับ ซึ่งภายหลังตัวเขาก็เป็นคนที่ขายโยฮันกาบายให้กับ เป แอส เช ด้วยนะครับ และที่พีคสุดก็คือต้องการที่จะเซ็นสัญญาเชนเฟอร์กูสัน ทั้งๆที่ตัวเชนเฟอร์กูสันเองก็อยู่กับทีมอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยถูกปล่อยไปให้กับเบอร์มิงแฮมยืมตัว ผลงานที่น่าจดจำที่สุดอย่างเดียวของแกก็คือการยืมตัวโลอิกเรมี่มาจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเซ็นสัญญาถาวรกับใครได้เลยนะครับ จนแล้วจนรอดหลังจากที่อยู่กับทีมมาได้เพียงแค่ แปด เดือน เจ้าตัวก็ทนกระแสต่อต้านจากแฟนบอลไม่ไหว จึงตัดสินใจขอลาออกไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ และนับตั้งแต่วันนั้นสโมสรก็ไม่มีผู้อำนวยการฟุตบอลอีกเลย เรื่องที่หก ผู้จัดการทีมพ่วงบอร์ด หลังจากรอดตกชั้นมาได้อย่างทุลักทุเลในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันนี้พูดจากปากของเจ้าตัวเองนะฮะ ก็คือชอนคาร์เวอร์ ซึ่งดูเหมือนว่าทีมก็คงจะรับความเก่งของแกไม่ไหวแล้วล่ะ จึงตัดสินใจไม่ได้ให้แกไปต่อในฤดูกาลถัดมานะครับ ซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เนี่ย ทางสโมสรก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงระบบบริหาร โดยการดึงตัวสตีฟแมคคาเรนเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม พร้อมกับแต่งตั้งให้เป็นบอร์ดบริหาร ร่วมกับเกรแฮมคาร์ซึ่งเป็นหัวหน้าแมวมอง และก็บ๊อบมองเกอร์ที่เป็นทูตให้กับสโมสรนะครับ รอบนี้เสี่ยไมค์ดูจะเปย์ให้กับบิ๊กแม็กอย่างเต็มที่เลยนะครับ อย่างที่ไม่เคยมีกุนซือคนไหนในยุคของแกเคยได้รับมาก่อนเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากการที่ได้เป็นผู้จัดการทีมพ่วงบอร์ดบริหารแล้วเนี่ย ยังได้ใช้เงินในการเสริมทัพผู้เล่นไปกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ด้วย แต่สุดท้ายก็ท่าดีทีเหลว เพราะผลงานของทีมลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดทั้งฤดูกาล แม้จะเปลี่ยนมาเป็นราฟาเอลเบนิเตสในช่วง สิบ นัดสุดท้าย แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะทีมต้องกระเด็นตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งที่สองในรอบ เจ็ด ปี เรื่องที่เจ็ด เฉดหัวราฟา เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากที่ทีมตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ตัวของราฟาเอล เบนิเตสเองก็ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อ พร้อมกับต่อสัญญาออกไปอีก สาม ปี ทั้งที่ระดับอย่างราฟาเนี่ยจะไปคุมทีมไหนในโลกก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก และตัวเขาเองก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังด้วยการพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ภายในปีเดียว สองฤดูกาลต่อมาเบนิเตสทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะครับด้วยการพาทีมจบเป็นอันดับ สิบ และ สิบสาม ตามลำดับ พาทีมรอดตกชั้นไปได้แบบสบายๆ แถมยังทำกำไรให้กับสโมสรอีกต่างหาก เพราะว่าใช้งบซื้อนักเตะไปน้อยกว่างบที่ขายนักเตะด้วยซ้ำ แม้ว่าตัวราฟาเองจะมีกระแสความขัดแย้งกับไมค์แอชลีย์ที่ตัวเขาเองมองว่าไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นที่รักของแฟนๆทำให้เขาแสดงท่าทีว่าอยากจะได้สัญญาฉบับใหม่แล้วก็อยู่กับทีมต่อไป แต่แล้วสโมสรกลับตอบแทนด้วยการออกมาประกาศว่าจะไม่ต่อสัญญากับเบนิเตส ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาทูนามี่อีกครั้งหนึ่ง และทำให้กระแสกดดันให้ไมค์แอชลีย์ลาออกเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวสุดพีคของไมค์แอชลีย์นะครับตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งแฟนๆก็คาดหวังว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการนั่นก็คือการที่ไมค์แอชลีย์ออกจากตำแหน่งประธานสโมสรนั้นใกล้ที่จะเป็นความจริงแล้ว ซึ่งตัวผมเองก็หวังว่าการเทคโอเวอร์ครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์เพจ ไฮโซฟุตบอล by วีณ เดอะ ทูน และฝากกด Subscribe ให้กับช่อง วีณ เดอะ ทูน ด้วยนะครับ สวัสดีครับ